Acer Swift 5 โน้ตบุ๊กสายทำงานน้ำหนักเบาที่น่าซื้อที่สุดณเวลานี้ คอมคราบทำเรื่องคอมให้เป็นเรื่องง่าย สวัสดีครับ ผมบอลคอมคราฟนะครับ คลิปนี้ไอ้บอลก็จะมารีวิวเจ้าตัว Acer Swift 5 นะครับผมตัวใหม่ล่าสุดเลยนะครับ ที่ใช้ CPU เป็น Intel Core i Gen 11 นะครับผมซึ่งเจ้าตัวเครื่องนี้เนี่ยบอกเลยว่าแอนิมบอลซื้อมาใช้งานเองนะครับ ราคาก็จ่ายเต็มเลยนะ 33,990 บาทด้วยกันนะครับผมซึ่งต้องขอค้าความสักนิดหนึ่งก่อนแล้วกันนะครับผมเจ้าตัวโน้ตบุ๊ก Acer Swift เนี่ยจะเป็นโน้ตบุ๊กสายทำงานนะครับผมไล่มาก็มีตั้งแต่ Swift 1 Swift 3 Swift 5 แล้วก็ Swift 7 นะครับโดยเจ้าตัวรุ่นใหม่ๆที่ออกมาเนี่ยจะมีเฉพาะ Swift 3 กับ Swift 5 เท่านั้นนะครับผม Swift 3 เนี่ยหน้าตาก็จะประมาณนี้เลยนะครับแต่มันจะมีน้ำหนักที่มากกว่านะครับแล้วก็ไม่ได้หน้าจอสัมผัสเหมือนตัว Swift 5 แบบนี้นะแล้วก็ตัว Swift 3 เนี่ยจะมีทั้งตัวที่เป็นสเปค Intel Gen 11 แล้วก็ตัวที่เป็น Ryzen 5000 ด้วยนะครับผมแต่ส่วนตัวแล้วเนี่ยเลือกใช้เจ้าตัว Swift 5 มากกว่านะครับเพราะว่ามีน้ำหนักที่เบากว่านะผมงานประกอบนี่ก็พรีเมียมแล้วก็ได้หน้าจอสีตรงแล้วก็เป็นจอสัมผัสด้วยนั่นเองนะมาต่อที่ดีไซน์ตัวเครื่องนะผมเริ่มจากฝาหลังกันก่อนเลยแล้วกันนะครับสีที่เราซื้อมาเนี่ยจะเป็นตัวสีเขียวนะครับผมฝาหลังของเขาเนี่ยจะมีโลโก้ Acer อยู่ตรงกลางนะครับเป็นสีทองสะท้อนแสงวิบวับเลยนะครับวัสดุของเขานะครับจะเป็นแมกนีเซียมลิเธียมแล้วก็แมกนีเซียมอลูมิเนียมผสมกันนะครับโอ้โหชื่อไม่รู้จะยาวไปไหนนะแน่นอนว่างานประกอบอะไรของเขาเนี่ยดีมากๆอยู่แล้วนะครับทีนี้มาดูที่แกนฝาพับด้านหลังตัวเครื่องกันบ้างนะครับจะเป็นสีออกทองทองอ่อนๆนะครับผมมีเขียนโลโก้ Swift อยู่ตรงนี้ด้วยด้านหลังเนี่ยก็จะมียางรอง 2 จุดด้วยนะครับไว้สำหรับยกตัวเครื่องให้สูงขึ้นนั่นเองนะครับผมทีนี้มาต่อที่ด้านใต้ตัวเครื่องนะครับด้านใต้ตัวเครื่องเนี่ยก็จะมียางรอง 4 จุดตามปกตินะครับมีการซ้อร่องระบายความร้อนนะครับผมแล้วก็ตรงนี้ก็จะมีสติ๊กเกอร์ประกัน warranty ของเขาด้วยนะครับผมซึ่งเราสามารถแกะอัปเกรดได้นะครับเจาะทะลุไม่เป็นไรนะแล้วก็ด้านล่างก็จะเป็นลำโพงซ้ายขวา 2 ตัวนะครับผมถัดมานะครับมาดูทางด้านพอร์ตเชื่อมต่อตัวเครื่องกันบ้างนะครับผมทางด้านซ้ายมือตัวเครื่องนะครับไล่มาก็จะเป็นรูเสียบสายชาร์จนะครับ HDMI USB 3.2 Type A นะครับแล้วก็เป็น Thunderbolt 4 นะครับผมมาตรฐานใหม่ล่าสุดเลยนะครับด้านหน้าตัวเครื่องนะก็จะมีการเซาะร่องนะครับผมตรงกลางนะไว้สำหรับเปิดปิดฝาพับนะครับแต่มีข้อสังเกตนะครับผมตัวร่องของ Acer Swift 5 เนี่ยมันจะอยู่ไม่ตรงกลางสมมาตรนะครับมันจะแอบไปเอียงซ้ายนิดหนึ่งนะแต่ก็ไม่ได้มีผลต่อการใช้งานอะไรมาที่ทางด้านขวาตัวเครื่องนะครับก็จะมี Kensington Lock นะครับผมไฟแสดงสถานะ 2 จุด USB 3.2 Type A แล้วก็รูเสียบหูฟัง Headset 3.5 เดี๋ยวเราไปดูดีไซน์ตัวเครื่องภายในกันต่อเลยครับ ก่อนอื่นเลยนะครับต้องบอกก่อนว่าเจ้าเครื่องนี้เนี่ย balance ตัวเครื่องนะครับทำได้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะสังเกตว่าไม่สามารถเปิดปิดฝาพับมือเดียวได้นะครับผมนี่เลยนะเนี่ยตัวเครื่องมันยกขึ้นมาติดตัวจอมาด้วยนะครับผมต้องใช้มือจับแล้วก็เปิดดึงจากตรงกลางแบบนี้นะครับผมอย่าไปดึงจากทางซ้ายหรือทางขวาอย่างนี้นะเดี๋ยวแกนฝาพับมันจะพังก่อนนะครับแนะนำว่าให้จับตรงกลางหน้าจอเท่านั้นนะครับผมสำหรับหน้าจอเจ้าตัว Acer Swift 5 เครื่องนี้นะครับจะให้มาขนาดอยู่ที่ 14 นิ้วนะครับสังเกตว่าขอบจอเนี่ยบางมากๆนะ Screen Body Ratio ของเขาเนี่ยสูงถึง 90% ด้วยกันนะครับผมมีกล้องเว็บแคมด้านบนมาให้นะครับผมพร้อมไมค์ตัดเสียง 2 ตัวนะครับผมแต่ต้องบอกก่อนว่าเจ้าตัวกล้องเว็บแคมเนี่ยเป็นแบบกล้องเว็บแคมธรรมดานะผมไม่ใช่ IR Camera นะทำให้เราไม่สามารถสแกนใบหน้าได้ ด้านล่างนะครับก็จะมีสติ๊กเกอร์นะครับติดมาคำว่า HDMI แล้วก็จอ Full HD นะครับผมซึ่งก็ไม่รู้ว่าติดมาทำไมเหมือนกันนะแล้วก็ตัวหน้าจอของเขาเนี่ยจะเป็นจอ Gorilla Glass นะครับผมเนี่ยเขาจะเขียนไว้อยู่ข้างบนตรงนี้นะเคลือบสาร Anti Microbial นะครับผมก็คือสารต้านจุลินทรีย์หรือว่าเชื้อแบคทีเรียอะไรพวกนั้นนะครับก็คือเขาเคลือบมาให้ทั้งหมดเลยนะครับไม่ใช่แค่หน้าจอนะคือเคลือบให้ body ทั้งตัวเครื่องเลยนั่นเองนะครับ ทีนี้มาดูทางด้านแกนฝาพับตัวเครื่องกันบ้างนะครับตัวนี้ให้มาเป็นแบบ 2 แกนนะครับผมกางได้สุดประมาณนี้นะครับแล้วก็ตรงแกนหน้าจอนะครับผมจะมีช่องระบายความร้อนด้วยกัน 1 ช่องนะครับตรงนี้นะส่วนช่องฝั่งนี้นะครับจะเป็นช่อง Mock up เฉยๆลำดับถัดมานะครับมาดู body ตรงคีย์บอร์ดกันบ้างนะครับคีย์บอร์ดของเขาเนี่ยจะให้มาเป็นแบบไซส์มาตรฐานปกตินะครับไม่มี numpad มาให้นะครับผมปุ่มเปิดปิดเครื่องจะอยู่ที่มุมบนขวาตรงนี้นะครับผมแล้วก็มีสแกนลายนิ้วมือมาให้ด้วยนะครับผมในส่วนของ touchpad เนี่ยมันก็จะแอบเอียงซ้ายนิดหนึ่งนะครับอารมณ์เดียวกับตัวร่องฝาพับนะครับผมซึ่งงานประกอบของเขาเนี่ยแข็งแรงอยู่แล้วนะครับคลิกซ้ายคลิกขวาไม่มียวบยาบแน่นอนคีย์บอร์ดเนี่ยก็ถือว่าพิมพ์มันใช้ได้เลยนะครับผมแล้วก็สติ๊กเกอร์ตรงนี้นะครับก็บ่งบอกว่าเจ้าเครื่องนี้เนี่ยใช้สเปคเป็นตัว Intel Core i71 นะครับผมรุ่นนี้ใช้เป็นตัว i5 1135G7 นะครับซึ่งตัวเครื่องเนี่ยผ่านมาตรฐานแพลตฟอร์ม EVO ด้วยนะครับก็จะมีสติ๊กเกอร์บอกมาตรงนี้นะแล้วก็ตัวนี้เป็นประกันของเขานะครับซ่อมด่วนภายใน 3 ชั่วโมง แล้วก็อันนี้นะครับเป็นสติ๊กเกอร์บ่งบอกว่าเครื่องนี้เนี่ยเคลือบสาร Anti Microbial ทั้ง 360 องศาเลยนั่นเองคือรอบตัวเครื่อง แล้วก็อีกนิดหนึ่งนะครับเจ้าเครื่องนี้เนี่ยจะมียางรองด้านในตัวเครื่องด้วยนะครับทั้งหมด 4 จุดก็คือ 1 2 3 4สำหรับสเปคตัวเครื่องเจ้าตัว Acer Swift 5 เครื่องนี้นะครับที่บอลซื้อมาเนี่ยจะใช้เป็นตัว Intel Core i5 นะครับ 1135G7 4 Core 8 Thread นะครับผมการ์ดจอเนี่ยเป็นตัว On Board นะครับผม Xe Graphic ตัวใหม่ของทาง Intel เขาเลยนะครับแรมตัวเครื่องให้มา 16 GB นะครับ LPDDR4X Bus เนี่ย 4266 นะครับผมความจุตัวเครื่องเป็นแบบ SSD M2 PCIe ขนาด 512 GB ด้วยกัน หน้าจอนะครับขนาด 14 นิ้วนะครับผมความละเอียด Full HD เป็น Panel IPS นะครับผมแล้วก็ที่สำคัญเลยรองรับการสัมผัสด้วยนั่นเองนะส่วนน้ำหนักตัวเครื่องนะครับเจ้าตัวนี้หนักเพียง 1 กิโลกรัมนะผมการเชื่อมต่อก็รองรับ Wi-Fi 6 มี Thunderbolt 4 นะครับผมราคาตัว i5 ของเขาเนี่ยจะอยู่ที่ 33,990 บาทนะครับผมส่วนตัว Core i7 เนี่ยจะได้เป็น SSD 1 T นะครับผมราคาของเขานี่จะอยู่ที่ 41,990 บาทด้วยกันสำหรับประกันตัวเครื่องนะครับจะเป็นแบบ 3 ปีนะครับผมโดย 1 ปีแรกเนี่ยเป็นแบบ On-site Service แล้วก็ที่สำคัญเลยนะครับเจ้าตัว Acer Swift 5 เนี่ยจะมี Office Home and Student แถมมาให้ด้วยแบบฟรีๆกันเลยนะครับผมเอาละครับทีนี้มาดูการทดสอบตัวเครื่องกันบ้างนะครับมาเริ่มจากการใช้งานพื้นฐานกันก่อนนะครับกับตัวทัชสกรีนของหน้าจอ Acer Swift 5 เนี่ยมาดูกันว่ามันจะลื่นไหลหรือเปล่านะครับอันนี้ก็เปิดในหน้า YouTube วิดีโอคอมคราฟนะครับเดี๋ยวมาจะลองไถให้ดูนะครับเนี่ยครับผมการไถเนี่ยถือว่าค่อนข้างติดมือใช้ได้เลยนะครับแต่ดูจากตรงนี้ดีๆนะครับมันจะดูแบบมี delay นิดนึงนะครับแต่ก็ไม่ได้น่าเกลียดอะไรนะครับถือว่าลื่นไหลไม่มีปัญหานะจะซูมเข้าซูมออกนะครับก็ทำได้อยู่แล้วสบายๆนะครับเปลี่ยนแท็บไปดูเว็บดอยแซนแบบนี้ก็ทำได้เช่นกันนะครับ ปรับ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  นะครับทีนี้เราจะมาทดสอบลำโพงเจ้าตัว Acer Swift 5 กันบ้างนะครับผมอันนี้บอลก็เปิดคลิปใน YouTube นะครับผมนะเปิดเพลง EDM นะครับมาดูกันว่าเสียงมันจะเป็นยังไงกันเดี๋ยวมาฟังพร้อมกันเลยนะครับผมอันนี้ก็เดี๋ยวเปิดเสียง 100% สุดเลย 1 2 3เสียงที่ได้เนี่ยต้องบอกว่าลำโพงของเขาเนี่ยเสียงอาจจะไม่ได้ดังมากเท่าตัวอื่นๆนะครับผมแล้วก็เสียงของเขาเนี่ยจะดูแบบแห้งๆนิดหนึ่งนะครับผมเสียงเบสเนี่ยอาจจะไม่ได้เยอะเท่าไหร่แต่โดยรวมแล้วก็ถือว่าก็พอโอเคนะใช้ได้อยู่นะครับผม สำหรับการใช้งานคีย์บอร์ดนะผมตัว Acer Swift 5 เนี่ยสังเกตว่าปุ่มของเขาเนี่ยระยะ Travel Key เนี่ยตื้นมากๆนะครับผมออกแรงนิดเดียวเนี่ยก็ถือว่าพิมพ์ได้แล้วนะครับการพิมพ์เนี่ยถือว่ามันมือใช้ได้เลยนะครับแต่มีข้อสังเกตนิดหนึ่งก็คือตัวปุ่มของเขาเนี่ยค่อนข้างเล็กมากนะครับมือแอดมินบอลเนี่ยใหญ่กว่าปุ่มเขาอีกนะครับมีแอดมินบอลลองเทียบให้ดูนะครับเนี่ยให้เห็นชัดๆเนี่ยบังมิดเลยสำหรับใครที่นิ้วมือใหญ่เหมือนแอดมินบอลเนี่ยบอกเลยว่าเวลาพิมพ์เนี่ยอาจจะมีแบบลั่นไปโดนปุ่มอื่นบ้างนะครับผมแล้วก็อีกอย่างหนึ่งเลยนะครับที่แอดมินบอลหงุดหงิดมากๆก็คือปุ่มลูกศรของเขาที่ทำออกมาได้ค่อนข้างเล็กนะครับแล้วก็ตัวปุ่ม Page Up Page Down เนี่ยมันอยู่ติดกับปุ่มลูกศรนะครับทำให้เวลาแอดมินบอลจะกดซ้ายกดขวาเนี่ยบางทีก็ลั่นไปโดน Page Up ไปโดน Page Down บ้างทำให้ต้องมานั่งหา cursor เมาส์พิมพ์ใหม่นั่นเองนะทีนี้นะครับเราจะมาทดสอบ Instant Wake Up ของตัวแพลตฟอร์ม Intel Evo นะครับมาดูกันว่ามันสามารถ sleep แล้ว Wake Up เนี่ยภายใน 1 วินาทีได้จริงหรือเปล่านะครับอ่ะเรามาทดสอบกันเลยครับพับลงไปปุ๊บ เรียบร้อย เรียกได้ว่ารวดเร็วทันใจจริงๆนะครับบอกเลยว่าถ้าเป็นตัว gen เก่าๆเนี่ยทำแบบนี้ไม่ได้นะต่อมานะครับเราจะมาทดสอบ CPU ตัว Intel Core i5 1135G7 เครื่องนี้นะครับมาดูกันว่าจะได้คะแนน Multi Core แล้วก็ Single Core เท่าไหร่นะครับผ่านตัวโปรแกรม Cinebench R23 นะครับเดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับผม จากผลการทดสอบนะครับ คะแนนเจ้าตัว Intel Core i5 1135G7 นะครับผมจะได้คะแนน Multi Core อยู่ที่ 5,174 แต้มนะครับผมแล้วก็คะแนน Single Core เนี่ยจะอยู่ที่ 1,324 แต้มด้วยกันนะครับ คะแนนเนี่ยก็ถือว่าสูงใช้ได้เลยนะครับผมเอาละครับทีนี้เรามาทดสอบเล่นเกม Dota 2 กันบ้างนะครับผมในส่วนของกราฟิกนะครับไอ้บอลปรับตามนี้เลยนะครับก็คือปรับกราฟิกเนี่ยขึ้นมาเป็น 3 ขีดนะครับผมก็คือเป็นแบบ High นะครับผมส่วนการตั้งค่าหน้าจอนะครับก็ตาม native เลยนะครับความละเอียด Full HD นะครับผม 60 Hz ปกตินะสังเกต frame rate ได้ที่ด้านซ้ายมือตรงนี้นะครับมุมบนซ้ายเนี่ย frame rate จะวิ่งอยู่ที่ราวๆ 30 ปลายๆจนถึง 60 ต้นๆนะครับผมก็ถือว่าเล่น Dota 2 ได้ค่อนข้างลื่นไหลอยู่นะสำหรับตัว Acer Swift 5 ที่เป็นการ์ดจอ on board นะครับการ์ดจอ on board ของเขาเนี่ยสังเกตที่มุมบนซ้ายนะครับก็คือทำงานวิ่งเต็มอยู่ละ 99 98 100 นะครับ เมมของการ์ดจอเนี่ยก็ใช้ไป 3.3 กิกนะครับ CPU เนี่ยทำงานที่ราวๆ 40-60% เท่านั้นเองนะครับ RAM ก็วิ่งอยู่ที่ราวๆ 12 กิก 13 กิกนะครับผมนะครับผมตองบวกกันนะครับ สังเกตว่าจังหวะที่ frame rate ตกมาหนักๆเนี่ยจะอยู่ที่ราวๆประมาณ 30 ต้นๆนะครับผมแล้วก็เด้งขึ้นกลับมาคืนอยู่ที่ 40 กว่าๆนะครับก็ถือว่าเอามาเล่นเกมเบาๆอย่าง Dota 2 เนี่ยได้สบายๆอยู่นะ หลังจากที่เราทดสอบหนักๆไปนะครับมาดูอุณหภูมิตัวเครื่องกันบ้างนะครับสำหรับเจ้าตัวอุณหภูมิ CPU Intel Core i5 71 เครื่องนี้นะครับอุณหภูมิสูงสุดจะอยู่ที่ 95 องศาด้วยกันนะครับก็ถือว่าปกตินะสำหรับโน้ตบุ๊กบางเบาอย่างนี้ ถัดมานะครับมาดูผลทดสอบแบตเตอรี่ตัวเครื่องกันบ้างนะจากการที่มันเอามาดู YouTube นะครับผมต่อ Wi-Fi เนี่ยปรับแสงต่ำสุดนะครับปรับเสียงราวๆ 30% นะสามารถดู YouTube ได้นานสูงสุดอยู่ที่ 9 ชั่วโมงกับอีก 33 นาทีด้วยกันนะครับถือว่าแบตเนี่ยถึกมากๆเลยนะสำหรับตัว Acer Swift 5 นะครับแต่ถ้าเอามาใช้งานทำงานเอกสารปกติทั่วไปเนี่ยบอกเลยว่าจากที่ทดลองมาเนี่ยใช้ได้ราวๆ 12-13 ชั่วโมงด้วยกันนะครับผมเรียกได้ว่าพกพาไปทำงานข้างนอกได้ตลอดทั้งวันสบายๆเลย มาต่อที่ผลทดสอบขอบเขตสีหน้าจอตัวเครื่องกันบ้างนะครับ อันนี้ Nbon calibrate ด้วยตัว Spyder X Elite นะครับเจ้าตัว Acer Swift 5 เครื่องนี้นะครับ มีขอบเขตสีหน้าจออยู่ที่ 99% sRGB ด้วยกัน เรียกได้ว่าเอาไปใช้งานตัดต่อตกแต่งภาพเนี่ยสีสันเที่ยงตรงไม่มีผิดเพี้ยนแน่นอน ปิดท้ายด้วยผลทดสอบ SSD ตัวเครื่องนะครับผมเจ้าตัวนี้ให้มาขนาด 512 กิกนะครับใช้ได้จริงอยู่ที่ 476 กิกด้วยกันนะครับมีความเร็วในการอ่านอยู่ที่ 2,267 เมกะไบต์ per sec นะครับ แล้วก็ความเร็วในการเขียนอยู่ที่ 1,056 เมกะไบต์ per sec ด้วยกัน เรียกได้ว่าเจ้าตัว SSD M2 PCIe ที่เจ้า Acer Swift 5 ให้มาเนี่ยเป็นเกรดกลางๆนะครับผมอาจจะไม่ใช่ตัวท็อปเหมือนรุ่นอื่นๆนะแต่ในเรื่องของการใช้งานปกติเนี่ยก็ไม่มีปัญหาอะไรนะครับผมรวดเร็วทันใจอยู่แล้ว สรุปนะผมสำหรับเจ้าตัว Acer Swift 5 เครื่องนี้นะครับที่ไอ้บอลใช้มาตลอด 2 อาทิตย์ที่ผ่านมาเนี่ยบอกเลยว่าส่วนตัวค่อนข้างประทับใจเจ้าเครื่องนี้มากเลยทีเดียวนะครับทั้งในส่วนของหน้าจอนะครับที่ขอบเขตสีเนี่ยถือว่าตรงนะครับเป็นจอสัมผัสด้วยนะครับการใช้งานเนี่ยถือว่าค่อนข้างลื่นไหลมากๆนะครับสเปคต่างๆเนี่ยแรมเขาให้มา 16 กิกเลยนะครับใช้งาน Photoshop ใช้งานตัดต่อเนี่ยก็ไม่มีอาการกระตุกค้างให้เห็นเลยนะครับผมแบตเตอรี่เนี่ยก็ถือว่าอึดมากๆนะครับเอาไปใช้งานข้างนอกเนี่ยทำงานบน WordPress นะครับใช้ได้เนี่ย 12-13 ชั่วโมงสบายๆเลยนะครับแบตเขาถึกจริงๆนะแล้วก็ในเรื่องของน้ำหนักนะครับที่บอกเลยว่ามันเบามากๆนะแค่1กิโลกรัมเท่านั้นนะครับพกพาไปไหนมาไหนเนี่ย สบายไม่เมื่อยหลังแน่นอน ส่วนข้อสังเกตเจ้าเครื่องนี้นะครับสิ่งที่แอดบอลหงุดหงิดที่สุดเลยก็คือตัวปุ่มลูกศรของเขานะครับที่ให้มาขนาดค่อนข้างเล็กนะครับผมไอ้เล็กเนี่ยไม่เท่าไหร่นะครับแต่ไอ้ปุ่ม page up page down เนี่ยมันวางติดกับปุ่มลูกศรนะครับเวลาไอ้บอลจะกดไปทางซ้ายทางขวาเนี่ยลั่นไปโดน page up page down ตลอดนะครับทำให้ต้องมานั่งไล่ scroll เมาส์หาตำแหน่งที่จะพิมพ์ใหม่อีกรอบนะครับรวมถึงเจ้าตัวปุ่ม delete ด้วยนะครับปุ่ม delete เนี่ยจริงๆแล้วนะครับถ้าตำแหน่งมันจะให้ดีเนี่ยมันควรอยู่ที่มุมบนขวาสุดนะครับซึ่งตัวปุ่มมุมบนขวาสุดของเครื่องเนี่ยกลายเป็นปุ่มเปิดปิดเครื่องซะงั้นนะครับผมแล้วก็แนะนำว่าถ้า Acer ดูคลิปนี้อยู่นะครับ ช่วยเอาพื้นที่ทางด้านขวามือตรงคีย์บอร์ดตรงนี้เนี่ยที่เหลือนะครับใส่เป็นปุ่ม Home ปุ่ม End แล้วก็ปุ่ม Page Up Page Down แทนนะครับแล้วก็ย้ายปุ่มเปิดปิดเครื่องเนี่ยให้ไปอยู่แบบนอกเหนือจากคีย์บอร์ดไปเลยจะดีมากๆนะครับผม แล้วก็อีกสิ่งหนึ่งนะครับที่ไอ้บอลขัดใจมากๆเลยก็คือสายชาร์จของเขานะผมที่ตัวเครื่องเนี่ยรองรับ Thunderbolt 4 แล้วนะครับแต่สายชาร์จเขาเนี่ยยังให้มาเป็นแบบรูกลมธรรมดาอยู่เลยนะครับซึ่งส่วนตัวแล้วเนี่ยโน้ตบุ๊กสมัยใหม่ปี 2021 แล้วเนี่ยน่าจะให้สายชาร์จที่เป็นแบบ Type C มาได้แล้วนั่นเองนะครับเผื่อเราจะไปใช้กับอุปกรณ์อื่นๆได้ด้วยนะครับผมและแนะนำว่านะครับถ้าใครที่มีหัวชาร์จแบบ PD อยู่แล้วก็เอามาชาร์จกับเครื่องนี้ได้ด้วยนะครับไม่จำเป็นต้องพกอะแดปเตอร์หัวกลมแบบนี้ก็ได้นะหรือว่าถ้าใครที่จะซื้อแยกนะครับราคาของมันเนี่ยก็จะอยู่ที่ราวๆ600ถึง700 บาทเท่านั้นเองนะครับเอาไปชาร์จมือถือชาร์จโน้ตบุ๊กได้แบบพร้อมๆกันเลย ประมาณนี้แล้วกันนะผมสำหรับการรีวิวเจ้าตัว Acer Swift 5 นะครับที่เป็น CPU Core i71 นะครับผมถ้าเพื่อนๆคนไหนมีคำถามหรือว่าสงสัยอะไรเพิ่มเติมเนี่ยก็สามารถมาคอมเมนต์ได้ที่ด้านล่างใต้คลิปนี้กันได้เลยนะครับสำหรับคลิปนี้เอ็นบอลก็ขอตัวลาไปก่อนละกันเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับผมบ๊ายบายอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe Channel คอมคราฟด้วยนะครับ